รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่นะครับเพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายเรื่องราวหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะมีการนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่สวนนงนุชพัทยานายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีและคณะผู้บริหารนำช้าง 19 เชือกร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 9 รูปจากวัดสามัคคีบรรพตโดยมีพระครูเกษมกิติโสพลอาจารย์จอยเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้โขลงช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันช้างไทยประจำปี 2565 ต่อมาเวลา 9:15 น.ได้มีพิธีฮ้องขวัญช้างทำขวัญช้างโดยมีว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อนนายอำเภอสัตหีบพร้อมด้วยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาและแขกผู้มีเกียรติร่วมเปิดงานวันช้างไทยจากการที่รัฐบาลกำหนดให้วันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทยเพื่อเป็นการยกย่องช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีความสำคัญต่อจิตใจของคนไทยทุกคน นอกเหนือจากเกียรติภูมิที่ช้างเคยได้รับมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกซึ่งเป็นตราประจำชาติและสัญลักษณ์บนผืนธงชาติไทยช้างยังเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่โบราณกาลและยังมีส่วนร่วมกับบรรพชนไทยในการทำศึกยุทธหัตถีกอบกู้เอกราชของชาติไทยเพื่อให้คนไทยได้ร่วมกันรำลึกและตระหนักถึงความสำคัญของช้างซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติได้พร้อมใจการอนุรักษ์ช้างไทยให้คงอยู่กับชาติไทยตลอดไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านบ้านหนองตาดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้พบเจอรูของพญาบึ้งโดยบังเอิญระหว่างที่นำรถออกไปไถไร่กลางทุ่งนากำลังพรวนดินเพื่อทำการเกษตรซึ่งพญาบึ้งผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อกันว่าตามโบราณแล้วเป็นสัตว์นำโชคเมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงพบกับนางศรีนวลซ่อนกลิ่นอายุ 56 ปีพร้อมด้วยเพื่อนบ้านต่างกำลังช่วยกันนำกระดาษปากกามาเขียนตัวเลขเรียงลำดับจาก 0 ถึง 9 ทำขึ้นมาด้วยกัน 3 ชุดจากนั้นม้วนกระดาษที่เขียนตัวเลขและหย่อนลงไปในปากรูของรังพญาบึ้ง จากนั้นก็จัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้แต่งขันห้าบูชาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางขอโชคลาภพร้อมเฝ้ารอจนกว่าพญาบึ้งจะทำการคาบกระดาษที่ระบุตัวเลขไว้ขึ้นมาวางบนตรงปากรูพร้อมเฝ้ารอจนกว่าพญาบึ้งจะทำการคาบกระดาษที่ระบุตัวเลขไว้มาวางไว้ตรงปากรูเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ้าตัวบึ้งเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ้าตัวบึ้งก็ได้ดันกระดาษที่เขียนตัวเลขเอาไว้พร้อมกันทีเดียวจำนวน3ใบและเป็นที่ตื่นเต้นดีใจไปกว่านั้นในขณะที่ชาวบ้านกำลังลุ้นตัวเลขทั้ง3ใบแรกเจ้าตัวบึ้งตัวดังกล่าวก็ยังคงคาบกระดาษตัวเลขอีก2ใบออกมาที่ปากรูต่อหน้าต่อตาชาวบ้านต่างพากันตื่นเต้นดีใจและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้โดยตัวเลขทั้งหมด5ใบเปิดดูเป็นเลข9 6 7 และ 88 สร้างความดีใจให้แก่ชาวบ้านคอหวยเป็นอย่างมากจึงได้เตรียมนำเลขที่ได้นั้นไปเสี่ยงโชคโค้งสุดท้ายต่อไป
ไม่เขาจะไม่กลัวนะถ้าเขาให้โชคเขาจะขึ้น
ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่มอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นองค์อุปถัมภ์พลตำรวจเอกกวีสุภานันท์นายตำรวจราชองครักษ์พิเศษอดีตที่ปรึกษาสบ10สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบกองทุนสวัสดิการตำรวจกาฬสินธุ์โดยพลตำรวจเอกกวีสุภานันท์นายตำรวจราชองครักษ์พิเศษกล่าวว่าพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิเป็นผู้การนักพัฒนาซึ่งเท่าที่ทราบมาไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไหนก็สร้างความเจริญก้าวหน้าให้ที่นั่นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงการตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งประชาชนก็รักใคร่ให้ความร่วมมือในส่วนที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พบว่าได้มีการพัฒนาปรับปรุงหลายด้านเช่นอาคารสำนักงานห้องประชุมที่มีความสวยงามทันสมัยปรับปรุงห้องน้ำปรับปรุงที่จอดรถจัดโครงการบ้านพักน่าอยู่เรือนแถวน่ามองซึ่งเป็นการเปลี่ยนทัศนียภาพใหม่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประชาชนที่มาใช้บริการได้รับความสะดวกสบายสร้างแรงจูงใจและสร้างบรรยากาศการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้ดีขึ้น เนื่องในวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทย และเพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติช้างที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนาน รวมทั้งเพื่อให้นักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์และเห็นความสำคัญของช้างไทย สวนสัตว์เชียงใหม่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ และพิพิธภัณฑ์บ้านช้างนัก โดยร่วมกิจกรรมวันช้างไทยที่จัดขึ้นในวันที่ 13 มีนาคม 2565 ที่ส่วนจัดแสดงช้างเอเชียภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ ภายในงานประกอบด้วยการจัดขบวนแห่ขันโตกอาหารช้าง ประธานจัดงานรับมอบช่อดอกไม้จากช้างพังชายโย ชมนิทรรศการกับเหรียญกระสาบ นิทรรศการช้างกับภูมิปัญญาท้องถิ่น นิทรรศการความรู้เกี่ยวกับช้างเอเชีย และได้รับการสนับสนุนโชว์ผลงานภาพวาดจากช้างไทย ปางช้างแม่แตง พร้อมทั้งมีการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ โดยจัดขันโตกอาหารให้ช้างพังชายโยภายในสวนจัดแสดงช้างเอเชีย นอกจากนี้ยังมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook สวนสัตว์เชียงใหม่ กับรายการตะลุยซ่าพาเรียนรู้ คู่การอนุรักษ์ตอนช้างไทยวิถีไทย ร่วมสนุกกับกิจกรรมพร้อมรับของรางวัลมากมายจากทางสวนสัตว์เชียงใหม่ กรมทหารราบที่ 8 ทหารพันดี ให้การต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนพัฒนาศึกษาตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมศึกษาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหน่วยได้นำคณะครูอาจารย์และนักเรียน เยี่ยมชมแปลงเพาะปลูกพืชผักพระราชทานชนิดต่างๆ ได้แก่พริกพันจินดา ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ มะเขือเจ้าพระยา ผักกูด กระเพรา พืชผักตามฤดูกาลต่างๆ และการคัดแยกเมล็ดพันธุ์พืช การเพาะต้นกล้า รวมถึงการปศุสัตว์ เช่นการเลี้ยงไก่พันธุ์ประดู่หางดำ ไก่ชีขาว ปลาหมอเทศ ปลาตะเพียน ปูนา การเลี้ยงกบทุ่งกุลา และการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานในโครงการ พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้โครงการเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังขอรับการสนับสนุนชุดวิทยากรจากโครงการทหารพันดีร8เพื่ออบรมเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน รวมถึงการทำแปลงและการเตรียมดิน เพื่อให้เป็นโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนักเรียน และการต่อยอดโครงการเยาวชนต้นกล้าพันธุ์ดีต่อไป
ท้ายรถมันจอดกลางถนนเนี่ยเห็นป่ะเห็นท้ายรถจอดกลางถนนป่ะ
ที่วัดช้างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก พระครูโสพลนาคกิจ
เดี๋ยวมันออกตรงนี้นะ
เจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าอาวาสวัดช้าง ได้พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดที่คนร้ายได้เข้ามายกตู้บริจาค ปันรักให้คนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก
พอมันออกไปเนี่ยก็จะไป
และพาไปดูที่กล้องวงจรปิดที่ติดไว้รอบบริเวณวัดช้าง
อยู่กับหลวงพ่อที่วัด
พบว่ามีคนร้ายใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในบริเวณวัดช้าง จอดรถจักรยานยนต์แล้วเดินตรงเข้าไปที่หน้ากุฏิพระครูโสพลนาคกิจ เจ้าคณะอำเภอบ้านนาเจ้าอาวาสวัดช้าง และเข้ามาอุ้มตู้บริจาคออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์และขับออกจากวัดไปอย่างรวดเร็ว จากการให้สัมภาษณ์ของพระครูโสพลนาคกิจ เจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าอาวาสวัดช้างได้เล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก ได้นำตู้บริจาคปันรักให้คนตาบอดพิการซ้ำซ้อน ได้มาฝากวางไว้หน้ากุฏิและได้มีญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดช้างได้นำปัจจัยหยอดลงไปในตู้ มียอดเงินทั้งหมดประมาณ 8,000 บาท ต่อมาได้มีชาวบ้านไปพบตู้บริจาคถูกทุบแตกตกอยู่ข้างซุ้มประตูวัด จึงได้เก็บนำมาไว้ที่วัดช้าง ส่วนเรื่องการแจ้งความก็จะมีการให้คณะกรรมการของวัดเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านนาต่อไป เฟซบุ๊กของณรงค์ชัย คุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้โพสต์ข้อความว่า อยากหาเรื่องดีๆมาลงบ้างแต่ก็ไม่ได้เลย บางแสนของพวกเราถูกทำร้าย ด้วยคนหนักแผ่นดินเสมอมา ไม่เว้นแต่ละวัน กำลังจะตามล่าต่อไป คนชั่วต้องไม่ลอยนวล ลงทุนทำหาดวอนให้สวยๆแล้ว น่าจะช่วยกันรักษามากกว่านี้นะครับ และมีภาพผู้ที่ใช้สีสเปรย์พ่นใส่ขอบปูน ริมหาดเป็นภาษาอังกฤษ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หาดวอนนภา ซึ่งเป็นจุดนั่งชมวิววันนี้เป็นวันอาทิตย์ มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางมาเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองแสนสุขมาดูแลพื้นที่ พบนายสุภาพวงศาลอายุ 63 ปี ผู้ประกอบการร้านค้าหาดบางแสนได้กล่าวว่า ควรที่จะช่วยกันรักษาความสะอาด เช่น ขวดเหล้าขวดเบียร์ ถุงพลาสติกที่ทิ้งเกลื่อนด้วยความมักง่าย ยิ่งไม่น่าทำ ถังขยะที่เทศบาลเมืองแสนสุขเอามาตั้งไว้ก็มีอยู่ทุกระยะ เดินเอาไปทิ้งก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางด้านนักท่องเที่ยวที่มาเห็นกล่าวว่าไม่ได้มาหาดบางแสนนานแล้ว เนื่องจากพิษโควิด พอมาแล้วมาเจอแบบนี้ก็เห็นว่าไม่สมควรทำ หาดบางแสนเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยว มาทำแบบนี้ไม่ดีเลย ควรช่วยกันที่จะรักษาให้สะอาดมากกว่านี้ นายจักรเพชรพันขาม ผู้ช่วยนักจัดการงานเทศกิจเทศบาลเมืองแสนสุขเปิดเผยว่า สีที่พ่นตรงนี้น่าจะมีมา 2-3 วันแล้ว ทางเทศบาลกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามคนฉีดสีสเปรย์มาดำเนินคดี เนื่องจากสร้างความสกปรกและผิดกฎหมายอีกด้วย ที่ห้องประชุมชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต และผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันชกมวยไทยชิงแชมป์โลก ไทยไฟท์ คนรักปทุม เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 17 เมษายน 2565 โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า เนื่องในอดีตจังหวัดปทุมธานียังไม่เคยจัดงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ เพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้รู้จักปทุมธานี เราจึงต้องเชิญชวนให้เข้ามาท่องเที่ยวปทุมธานี ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายที่ได้มีการช่วยเหลือกัน มีการประสานงานจนสามารถที่จะดึงการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์มาจัดเป็นครั้งแรกในจังหวัดปทุมธานีหลังจากที่จังหวัดอื่นๆได้มีการจัดกันไปแล้ว โดยมีการเตรียมการจัดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีการจัดขึ้นบริเวณลานอเนกประสงค์นครรังสิตในวันที่ 17 เมษายน 2565 โดยจัดให้ประชาชนเข้ารับชมได้ฟรี ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาปราจีนบุรี นายนนทฤทธิ์ถาวรพงศ์สถิต ผู้จัดการฝ่ายการตลาดโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาปราจีนบุรี ร่วมกับคุณเพนสิริรัตนะ ผู้จัดการร้านไอศกรีมสเวนเซ่นสาขาโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาปราจีนบุรี ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกินไอศกรีมสเวนเซ่นชิงเงินรวมมูลค่ากว่า 6,000 บาท โดยบรรยากาศภายในงานมีผู้ลงสมัครแข่งขันในครั้งนี้ทั้งหมด 20 คน มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ บรรยากาศภายในงานมีผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต่างมีความสนุกสนานถึงขั้นกินไอศกรีมท้องจุกกันไปเลย ไม่มีใครยอมใคร ได้รับเสียงหัวเราะ ส่วนกองเชียร์ก็เชียร์กันเต็มที่สนั่นลานกิจกรรม โดยในการแข่งขันได้แบ่งออกเป็น 5 ทีมทีมละ 4 คน ทั้ง 4 คนต้องกินไอศกรีมให้หมด ใครทำเวลาได้เร็วที่สุด จะได้เข้ารอบ final เพื่อชิงเงินรางวัลเงินสด 6,000 บาท ในรอบ final ผู้ที่ชนะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท รองชนะเลิศได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท และรางวัลชมเชยจำนวน 1,000 บาท ส่วนในรอบ final ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือเด็กชายธนพลศักดี อายุ 12 ปี รับเงินรางวัลชนะเลิศมูลค่า 3,000 บาท เด็กหญิงพัชรการเต็งเก อายุ 15 ปี รับเงินรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มูลค่า 2,000 บาท และเด็กหญิงกันพัฒสอนอายุ 7 ปี รับเงินรางวัลชมเชยมูลค่า 1,000 บาท ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 มอบหมายให้พันเอกเมธา ณ พิกุล รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยผู้บังคับการศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 32 หัวหน้าฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมพิธียกช่อฟ้าเอกวิหารธรรม สำนักสงฆ์ใหม่ สามัคคีธรรม ร่วมกับพุทธศาสนิกชนและคณะศรัทธาตำบลเมืองยาว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง โดยร่วมประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และประกอบพิธียกช่อฟ้าเอกวิหารธรรม เพื่อสร้างความร่วมมือร่วมใจจากความรักความศรัทธาของหน่วยงานทหาร ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปาง ณ สำนักสงฆ์ใหม่ สามัคคีธรรม ตำบลเมืองยาว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วันที่ 13 มีนาคม 2565 นายสุภชัย กีรติมากุล เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้รับแจ้งจากนายเวียนแก้วคง อายุ 57 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 33 หมู่ที่ 8 ตำบลช้าง อำเภอนาทวี ว่าก่อนหน้านี้ตนเองกำลังเดินทางไปที่บริเวณบ้านดังกล่าว สายตามองไปเห็นงูจงอางขนาดยักษ์กำลังนอนยาวอยู่บริเวณข้างบ้าน ก็ตกใจเพราะเห็นงูจงอางตัวใหญ่มากหลังตั้งสติได้รีบโทรไปแจ้งกู้ภัยมูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวี ให้เข้ามาช่วยจับงูจงอาง เมื่อนายสุภชัยกีรติมากุล เจ้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจึงพร้อมด้วยนายวิชุกรช้างอิน และนางสาวสาวลักษณ์ทักคำแหง รีบนำอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานมาตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าว เมื่อมาถึงพบงูจงอางตัวใหญ่ กำลังนอนอยู่บริเวณข้างบ้าน จึงนำอุปกรณ์ในการจับงูเข้าทำการจับงู แต่งูจงอางไม่ยอมให้จับ และพยายามเลื้อยหนี พร้อมกับชูคอสู้ด้วยความดุร้าย แต่เจ้าที่กู้ภัยอริโยสามัคคีนาทวี ใช้ความสามารถอยู่นานพอสมควร ก็สามารถจับงูจงอางความยาว 4 เมตรไว้ได้ จึงนำใส่กระสอบเพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลจากชาวบ้านต่อไป
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับในการที่จะลงไปที่ทำข่าวนำข่าวสารดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ